เหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการจัดพิธีมอบทุนการศึกษาสงเคราะห์เด็กนักเรียนขาดแคลน ประจำปี 2566 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002 ทีวีค่ะ
เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 6 กันยายน 2566 นายสุภมิตร ชินศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานมอบทุนการศึกษาสงเคราะห์เด็กนักเรียนขาดแคลน ประจำปี 2566 ณ หอประชุมอาคารศูนย์พักรักษาใจ เทศบาลตำบลบางเมือง อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนางสาวอรวรรณ ชินศรี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการในครั้งนี้ พร้อมด้วยนายชัยพจน์ จรูญพงศ์ นายสุพจน์ ภูติเกียรติขจร นายสุจินต์ วาจากิจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นางกาญจนา ปั้นสิริ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ นายสมศักดิ์ แก้วเสนา นายอำเภอเมืองสมุทรปราการ นาวาเอกอนุศักดิ์ นาคทิม นายกเทศมนตรีตำบลบางเมือง นายบุญเลิศ ชัยจิตตนานนท์ ประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรปราการ นายพัชระ สศิชาชยามร หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรปราการ ตลอดจนคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางเมือง และคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ คณะกรรมการแม่บ้านมหาดไทย ตัวแทนศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการ และตัวแทนมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ ร่วมกันมอบทุนการศึกษาสงเคราะห์เด็กนักเรียนขาดแคลนค่ะ โดยสภากาชาดไทยได้มอบหมายภารกิจให้เหล่ากาชาดจังหวัด มีหน้าที่ให้การช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน รวมถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มีความเป็นอยู่ที่ดี และการส่งเสริมการศึกษานั้น นับว่าเป็นภารกิจหนึ่งของเหล่ากาชาดจังหวัดที่จะทำให้เด็กนักเรียนได้รับการศึกษาที่สูงขึ้น ถึงแม้ว่ารัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมด้านการศึกษาแก่เด็กนักเรียนได้เรียนฟรีแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีค่าใช้จ่ายบางส่วนที่จะต้องจ่ายเพิ่ม เหล่ากาชาดจังหวัดได้ตระหนักถึงครอบครัวเด็กนักเรียนที่มีรายได้น้อย และเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา จึงได้จัดทำโครงการมอบทุนการศึกษาสงเคราะห์เด็กนักเรียนขาดแคลน ประจำปี 2566 ขึ้นนะคะ โดยขอความร่วมมือศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการ พิจารณาคัดเลือกและคัดสรรเด็กนักเรียนในจังหวัดสมุทรปราการระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 เข้ารับมอบทุนการศึกษาในครั้งนี้จำนวนทั้งสิ้น 260 ทุน ทุนละ 3,000 บาท โดยใช้งบประมาณของเหล่ากาชาดจังหวัดจำนวน 780,000 บาท โดยมีหลักเกณฑ์การพิจารณาดังนี้นะคะ 1. เป็นเด็กนักเรียนที่ครอบครัวมีรายได้น้อยและขาดแคลน 2. มีความรักในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ 3. เป็นเด็กนักเรียนที่มีความประพฤติดี เรียบร้อย และ 4. เป็นเด็กนักเรียนที่ไม่เคยได้รับทุนการศึกษาจากที่ใดมาก่อนเลยค่ะ